สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD เดินหน้าพัฒนาเครื่องมือเสริมศักยภาพผู้ประกอบการไทย เปิดตัวแพลตฟอร์ม ITD Expert Anywhere ที่ปรึกษาออนไลน์ครบวงจร เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการ SME และสตาร์ทอัพ สามารถเข้าถึงข้อมูลความรู้และคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับการแข่งขันในยุคดิจิทัล พร้อมจัดงานเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และมอบรางวัล SME Inspiration Awards เพื่อยกย่องผู้ประกอบการต้นแบบที่ปรับตัวและเติบโตอย่างยั่งยืน
คาดหวังว่าโครงการนี้นะครับเราสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับ SME ในการที่จะทำให้ SME เนี่ยเสริมแกร่งให้ SME เนี่ยมีความรู้นะครับ ด้านที่จะทำการค้าเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการ SME เราแบ่งคลินิกออกมาเป็น 5 ด้านนะครับ มีเรื่องการค้าระหว่างประเทศ ด้านกฎหมาย ด้านเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มีด้านการเงินการคลังเรื่องของบัญชี แล้วก็มีเรื่องการให้บริการภาครัฐ การยื่นเอกสารต่างๆของภาครัฐ แล้วก็รวมสุดท้ายที่ไม่เข้าอะไรเลยเข้าพวกเลยก็ไปอยู่ในด้านอื่นๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับถ้ามีการใช้บริการมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะ จำแนกคลินิกเนี่ยให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ
ทั้งนี้ผู้ประกอบการและผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ITD Expert Anywhere ได้ทั้ง iOS และ Android หรือเข้าชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itd.or.th